สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านค่ะ ในเช้าวันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ เป็นอีกเช้าวันหนึ่งที่เรามีโอกาสที่จะคิดถึงคร่ำครวญถึงความรักและพระคุณของพระเจ้าด้วยกันนะคะ ผ่านพระคำของพระเจ้าในกาลาเทียบทที่ 2 ข้อที่ 20 และ 21 นะคะ ในหัวข้อที่บอกว่าพระคุณที่ไม่สูญเปล่า เรามาดูพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะ ได้กล่าวไว้ดังนี้ค่ะ ข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว ข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยศรัทธาในพระบุตรของพระเจ้า ผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้าและได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ได้กระทำให้พระคุณของพระเจ้าเป็นโมฆะ เพราะว่าถ้าความชอบธรรมเกิดจากธรรมบัญญัติแล้ว พระคริสต์ก็ทรงสิ้นพระชนม์โดยเปล่าประโยชน์ ค่ะ พระคำของพระเจ้าในตอนนี้เนาะก็เป็นอีกตอนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราได้คิดถึงพระคุณของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงมีต่อเราบนไม้กางเขนนะคะ ดังนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าพระคุณที่พระเยซูคริสต์มอบให้เรานั้นไม่ควรที่จะเป็นพระคุณที่สูญเปล่าในชีวิตของเรานะคะ เหมือนกับที่อาจารย์เปาโลก็ได้หนุนใจพี่น้องในคริสตจักรกาลาเทียนะคะ ใน2ข้อนี้ที่เราได้อ่านไปเนี่ยทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วชีวิตของเราทุกคนนะคะ ต่างก็เป็นชีวิตที่ได้รับพระคุณและความรักของพระเยซูคริสต์ แม้แต่คนที่ยังไม่ได้เชื่อในพระองค์ คนเหล่านั้นพระองค์ก็ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อพวกเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญแล้วก็แตกต่างกันนั่นก็คือว่าเราคือคนที่ได้ตอบสนองความรักของพระองค์บนกางเขน แต่หลายคนไม่ยอมที่จะตอบสนองโดยการเชื่อในพระองค์นะคะ พระคำของพระเจ้า อาจารย์เปาโลจึงหนุนใจบอกว่าเมื่อเราได้มารับพระคุณนี้ของพระเยซูคริสต์แล้ว สิ่งที่เราได้มีส่วนในพระองค์ก็คือการถูกตรึงร่วมกับพระองค์ด้วยนะคะ ซึ่งในข้อที่ 20 ก็บอกว่าข้าพเจ้านะ ก็คืออาจารย์เปาโลบอกว่าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้วนะ ดังนั้นนะคะ ตัวของเขาเองจึงไม่มีชีวิตอยู่เพื่อตัวเขาอีกต่อไป แต่ชีวิตที่เหลืออยู่นั้นนะคะ ก็มีชีวิตอยู่เพื่อพระเยซูคริสต์ พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในเขานะคะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เราจึงเห็นชีวิตที่แตกต่าง ระหว่างก่อนที่เขาจะเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ และเมื่อเขาได้เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์แล้วนะคะ ชีวิตของท่านก็เปลี่ยนไป ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เราได้เข้าใจว่าคนที่ได้มีชีวิตอยู่ในพระเยซูคริสต์หรือได้เชื่อในพระเยซูคริสต์จริงๆแล้วนั้น เขาจะต้องมีชีวิตที่เปลี่ยนจากเดิม วิถีชีวิตที่เปลี่ยนจากวิถีชีวิตเดิมของเขา และอาจารย์เปาโลก็พูดต่ออีกบอกว่าชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ เขาดำเนินอยู่โดยศรัทธาหรือโดยเชื่อวางใจในพระบุตรของพระเจ้า ผู้ทรงได้รักเขาและได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อเขา นั่นจึงหมายความว่า ชีวิตของเราที่มีอยู่เราควรมีชีวิตอยู่ไม่ใช่เพื่อ ตอบสนองตัวเองเท่านั้นต่อไป เพราะเราถูกตรึงกับพระองค์แล้วนะคะ วิถีชีวิตแห่งความบาปของเราหรือหัวใจที่เต็มไปด้วยความผิดบาปหรือความคิดที่เต็มไปด้วยความบาปนั้นนะคะเราถูกตรึงกับพระคริสต์แล้วดังนั้นเมื่อเราถูกตรึงกับพระองค์แล้วชีวิตที่เรามีอยู่ในขณะนี้จึงเป็นชีวิตที่เป็นของพระคริสต์หรือพระคริสต์ทรงมีชีวิตอยู่ในเรา นะคะ เราจึงควรจะทำอย่างไร ควรจะทำให้พระคุณของพระเจ้าพระคัมภีร์ใช้คำว่าไม่เป็นโมฆะ นะคะหรือไม่เปล่าประโยชน์ไปหรือสูญเปล่าไปนั่นเองนะคะดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือการตอบสนองพระคุณของพระองค์ โดยการมีชีวิตอยู่ เพื่อพระองค์นะคะโดยการมีชีวิตอยู่เพื่อสำแดงความรักของพระองค์ให้คนอื่นโดยการประกาศถึงความจริงของพระเยซูคริสต์ความรอดในพระเยซูคริสต์พูดถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำเพื่อนำคนอื่นมาถึงพระองค์และมีชีวิตที่ พอใจพระองค์ อันนี้คือสิ่งที่ อาจารย์เปาโลหนุนใจเราอาจารย์เปาโลหนุนใจเราว่าเมื่อท่านมีชีวิตอยู่ในพระคริสต์ท่านถูกตรึงกับพระองค์แล้วชีวิตเดิมของท่านอุปนิสัยเดิมของท่าน ถูกตรึงกับพระองค์แล้วชีวิตเก่านั้นตายไปแล้วนะเมื่อถูกตรึงนั่นหมายความว่า ถึงแก่ความตาย ดังนั้นชีวิตเก่าของเราถึงแก่ความตายหรือยังหรือว่ามันยังมีชีวิตอยู่ในเราอยู่ในขณะเดียวกันเราก็บอกว่าเรามีชีวิตอยู่ในพระคริสต์แล้วพระคริสต์ทรงมีชีวิตอยู่ในเราแล้ว แล้วตัวเก่าอุปนิสัยเก่าและชีวิตเดิมของเราถูกตรึง แล้วหรือยังนะคะบนกางเขนพระเยซูคริสต์ทรงถูกตรึงตรงนั้นและความบาปของเราก็ถูกตรึงตรงนั้นแล้ว ดังนั้นวันนี้ชีวิตเราจึงไม่ควรที่จะดำเนินอยู่ในความบาปอย่างตั้งใจอีกต่อไป เพราะเราควรทิ้งอุปนิสัยเดิมนั้นของเราหรือวิถีเดิมนั้นของเรา เราควรมีอุปนิสัยใหม่ที่เป็นอุปนิสัยแบบที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า คิด แบบที่พระเจ้าต้องการให้เราคิด ทำแบบที่พระเจ้าต้องการให้เราทำพูด แบบที่พระเจ้าต้องการให้เราพูด นะคะดังนั้นความคิดแบบไหนที่พระเจ้าไม่พอพระทัยแบบที่พระเจ้าไม่ได้ต้องการก็ความคิดในด้านลบๆความคิดที่เห็นแก่ตัวความคิดที่อยากเอาเปรียบ คำพูดแบบไหนคำพูดที่ดูหมิ่นคนอื่นคำพูดที่ใส่ร้ายคำพูดที่ไม่ยำเกรงพระเจ้า นะคะการกระทำแบบไหนการกระทำที่ทำในสิ่งที่ไม่สมควรทำในสิ่งที่เป็นความบาปทำในสิ่งที่ พระเจ้าทรงเสียใจเมื่อเห็นเรา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรที่จะให้สิ่งนี้ถูกตรึงไว้บนกางเขนกับพระองค์แล้ว ดังนั้นถ้าวันนี้สิ่งอุปนิสัยนี้หรือชีวิตนี้ยังผุดขึ้นมาในชีวิตเรา ขอให้เราจับมันไปตรึง ขอพระองค์ทรงตรึงสิ่งนั้นในชีวิตเราเพื่อที่ชีวิตเดิมของเราจะไม่มีอิทธิพลจะไม่ส่งเสียงจะไม่โผล่ขึ้นมา ผ่านชีวิตเราอีก เพราะว่าพระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้านะคะ และพระคำของพระเจ้าในข้อที่21จึงบอกว่า อาจารย์เปาโลบอกว่า ข้าพเจ้าไม่ได้กระทำให้พระคุณของพระเจ้าสูญเปล่า ไม่เลย นะคะเพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยคนเรานะคะก็มีความชอบธรรมโดยการกระทำของเราเองแต่ไม่ใช่เพราะเราชอบธรรมเพราะเราทำเองแต่เป็นเพราะพระคริสต์ทรงสิ้นพระชนเพื่อเราดังนั้นเราจึงต้องให้การสิ้นพระชนของพระองค์นั้นไม่สูญเปล่าในชีวิตของเรา เราจะไม่รำลึกถึงความรักนี้และชีวิตนี้ที่เราควรเป็นแบบนี้แค่วันอีสเตอร์หรือว่าสัปดาห์แห่งการทนทุกข์ของพระเยซูคริสต์แต่นั่นหมายถึงทุกๆวันของเราที่เราจำเป็นจะต้องระลึกถึงและดำเนินในทางของพระองค์เสมอนะคะก็หนุนใจพี่น้องนะคะว่า หากว่าวันนี้นะคะสิ่งใดที่ยังคงเกิดอยู่นะชีวิตเดิมของเราถ้าหากว่ามันยังมีอยู่ เราต้องพยายามตรึงมันทีละตัวทีละตัวทีละตัว ให้พระคริสต์ทรงช่วยเรา ให้พระคริสต์ทรงนำสิ่งนั้นไปตรึงที่กางเขน ร่วมกับการสิ้นพระชนของพระองค์ เราต้องยอมเนาะก็หนุนใจพี่น้องนะคะขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังเรา เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์สำหรับความรักพระคุณบนกางเขนและพระองค์ทรงกระทำสำเร็จแล้วบนกางเขนพระองค์ทรงช่วยเราอย่างบริบูรณ์พระองค์ทรงนำความรอดมาถึงเราอย่างบริบูรณ์พระองค์ทรงให้ชีวิตใหม่แก่เราอย่างบริบูรณ์ ขอพระเจ้าเมตตาเราทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะหากมีชีวิตเดิมตัวใดที่ยังไม่ถูก ตรึงขอพระองค์ทรงโปรด เมตตา ทรงนำสิ่งนั้นในชีวิตของเราออกไปเพื่อตรึงมันเสียเพื่อเราจะไม่มีชีวิตหรือวิถีที่อยู่ในบาปอีกแต่เราจะดำเนินชีวิตถวายเกียรติแด่พระองค์สิ่งใดที่เรายังอ่อนกำลังขอพระคริสต์ทรงเพิ่มเติมให้กับเราขอมอบพี่น้องของเราทุกท่านให้อยู่ในการทรงดูแลการทรงนำที่มาจากพระองค์เราทั้งหลายขอฝากและมอบทุกๆวันของเราไว้กับพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ